มาดูการติวข้อสอบภาษาอังกฤษแบบมืออาชีพกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะภูเก็ตค่ะได้มีการสนับสนุนความเป็นเลิศด้านภาษาผ่านโครงการ English We Like เตรียมความพร้อมนักเรียนในการสอบ TGAT Eng นะคะสำหรับสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดภูเก็ต นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เปิดโครงการ English We Like โดยมีผู้อำนวยการคณะผู้บริหารครู และนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์เข้าร่วม โดยโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และฝึกฝนทักษะนอกเหนือจากในบทเรียน และนอกห้องเรียน เป็นการส่งเสริมให้เด็กมีเทคนิคในการทำข้อสอบ TGAT ที่ใช้สำหรับสอบเข้ามหาวิทยาลัย รวมถึงมีเจตนคติที่ดีต่อการใช้ทักษะภาษาอังกฤษในการสื่อสาร
โครงการ English We Like นะครับเป็นโครงการที่ถูกจัดขึ้นโดยบริษัทไร่ขนุนกรุ๊ปจำกัด ซึ่งดำเนินการจัดโครงการมาแล้วเป็นปีที่ 17 นะครับ มีการนำติวเตอร์มืออาชีพมาแนะนำเทคนิคการทำข้อสอบให้กับผู้เข้าร่วม โดยนำข้อสอบของปีที่ผ่านมาเป็นตัวอย่าง สอนเทคนิคการทำข้อสอบ TGAT Eng เพื่อนำไปใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ด้านนายกฤตภักดิ์สุธนวรกุล ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ขนุนกรุ๊ปจำกัด ก็ได้บอกอีกว่าในจังหวัดภูเก็ตนั้นมีการจัดโครงการให้แก่โรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับทั้งหมด 5 โรงเรียน และจังหวัดต่อไปที่จะไปจัดก็คือที่จังหวัดระนองครับ ส่วนนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โครงการดังกล่าวเป็นประโยชน์อย่างมากที่ดีใจนะครับที่ได้เข้าร่วม และอยากให้มีการจัดโครงการดีๆ แบบนี้อีกครับ
ติวให้โรงเรียนที่ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระศรีนครินทร์ในจังหวัดภูเก็ตซึ่งในจังหวัดภูเก็ตเราได้ติวจำนวน 5 โรงเรียนครับมีโรงเรียนสตรีภูเก็ตมีโรงเรียนเทศบาลเมืองมีโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสตรีภูเก็ตมีโรงเรียนดาวรุ่งวิทยาและมีโรงเรียนเมืองถลางครับ แล้วเราก็จะไปต่อที่จังหวัดระนอง
มากมากไม่ใช่ เพราะถ้ามัน too small ก็คือเล็กเกินใช่ไหมไหมแบบนี้